ไปให้อยู่
หันเด้หันเด้
แบบแบบว่าเพิ่นลักเมือเลยบ่นี่นะ
เออ
เอากระลักเมื่อนแหละ
โอ้
หันเด้ชินพื้นนั่นยังอยู่หันเด้
เอาไว้ให้พ่อใหญ่เบิ่งหน่อย
อืมโอ้ยบ่ได้เบิ่งดอกชินใจทุกเพียงชินอัน
เนาะ
ลูกข่อยในอันหีบนั่น
อ้าว
แบบว่า
ชินไม้
ชิ้นผู้อื่นบ่คือชิ้นเมียนะ
ราคาพื้นหนึ่งสี่ห้าแสนก็ยังมี
อืมๆ
โดย
เมียก็เมียซิละเมียหนีปะเนาะ
นั่นใช่ อืม
เนาะเมียก็
อืม
ข่อยเว้าข่อยว่า
โอ
อัน้เจ้าอันไปชื่ออันชุดนอนเจ้าว่าอยากได้ มานั้น ปะชื่อให้แล้วเป็นเมื่อป้าอยู่เฮือนแม่พุ่น
อ้าว
เออ
เจ้าเจียวแม่นนงนะใช้แม่นถือนะใช้หรือว่าเจ้ามีบ่อนติดต่อกับเจ้าอยู่บ่แล้วเมื่อนงให้หมอนั่นบ่เบิ่งแย่งเจ้านะ เว้าแล้วคืนนี่เนาะ
อืมๆ เออ
ของแนว่าไปชื่อชุดนอน
โดย
สองสองชุดนั่นก็สี่แสนปลายพุ่น
ป๊า ชุดนอนแบบใดคือแพงแท้ตุ
เออชุดนอนนั่นเอามันเลือกเอาแนวตัวกระแพงๆ
โอ
เอา
นั่น
้
ตัวดีๆพาดีๆเนาะ
เออ
มันก็แพงนะเนาะ
โอ
เห็นได้แล้วข่อยก็บ่จักได้ว่าเมียอยากได้เลยเอาให้
้ ซื้อให้เมียเนาะว่าง่ายๆก็เราซื้อให้เมีย
และเมื่อพุ่นนั่นหลายแนวหลายอย่างเขาเว้านั่น
โดย
เมื่อมาไปลงบันทึกกันนั่น อันกินหมูนั่น
อืม
บ้านนี่ล่ะเขาว่าถ้าเจ้านั่นเอาหยังให้เมียแล้วบ่ให้เอาคืน
โดย โอ้ บ่
เอาคำก็ตามเอาหยังก็อย่าหาค่อยกับค่อยกับพังอยู่เขาเว้านี่ตอนนั้นเราสิเมื่อเนาะคำก็สองบาทอยู่ในคอ
โดย
ประหลัดแขนบาทนึงเนาะ
อืม
โอ้
ค่อยว่าคันเจ้าสิเมื่อแล้วเอาเมียนเด้อนี่ของข่อยดึง ใช้แขนนี่ลงมาหอนี่มันสิเมื่อเลยกลางคืนได้
ดึงขาดเลยบ่ โดย
อืม
ดึงดูดมือปูดผุดแล้วบ่เห็นเลยบัดนี้ค่อยหาก็บ่เห็น
อ้าว
บัดนี้ใช้คอนั่นก็
ใช้แค่หน้าของเจ้าบ่หรือว่าของเพิ่น
ลก ลงมาแล้วก็ปลดออกแต่คอนี่ก็ให้ค่อยค่อยก็จักไปเมียนนะใช้คือว่าเมียนนะก็ช้า บัดค่อยหาเช้านี่บ่เห็นมันแล้วเอามือ
ลักเอามือเลยบ่จักเนาะ
แล้วเอามือเลยแหละใช้แขนยังเห็นอยู่
บ่พ่อใหญ่
โอ
ใช้แค่หน้าของเพิ่นบ่หรือของประตู
้
เอาของของค่อยเบิดแล้วกระแจเหล้ากระแจเฮือนเออกระแจรถเอามือเบิดช่องพวงนั่น
โดย
โอ้
อ้าว
ชีแม่นคิดว่าย่านข่อยนี่มาติดจักรถแล้ว นำมันหั่นนะ
นำก้นเออแบบนั้นเนาะ
เออแล้วมันเอามือ
อืม
เอามืออัน
ย้านแม่นเนาะ
อืม
เออจนนี่แหละมันเอากระแจไปแล้วมันกระดำบ่ทันบ่ได้เลยแม่นบ่
นี่
โดยแม่นๆ
บุญแต่ข่อยนั่นยังมีอัน
ก็ใจจำลอง
มีสำรองอยู่แม่นบ่
ชมลองนี่เด้นี่ข่อ้ยจะให้เบิ่งนี่เด้นี่
โอ โดยโดยโดย
ตัวนี้น่ะข่อยแขนเมียนอยู่พุ่นอยู่ในพุ่น
เออเออ
คันเห็นนี่ก็จักสิเอาไปนำจักนี่ก็เนาะคันเห็นนี่
โดย
โอ้ยคันเห็นแม่งเอาไปแล้วมันยันนำมันเด้เออ
<laughs> คัน
นำก็บ่มาดอกข่อยรู้จักแล้วนี่ใช้อีนายอันนี้นะยาโลดเจ้าจีวรใดก็ยา
คันมี อืมโอ้ย
โอ
รุ่นแบบว่าลักเมือนี่เนาะแม่น
เออ้
เออ ๆ ๆ
ไหนนี่
บัดนี้ข่อยละใช้กระแจกระแจตีนนั่นเอาชูใช่เนาะ
โอ้
มาไขบ่ได้จักเฮ็ดได้มันบ่มีลูกมันอันกระแจนั่น
โดย โดย
ข่อยเอาเล็กตัดเล็กลงมาตัดบัดนี้ตัด
ตัดโซ่
ตัดจะขาดแล้วป้าวะข่อยเอาอัน อันนั้นเล็กน่ะมาแล้วข่อยตีข่อยใช้รถตีแตกโตโลดอันกระแจนั่น
ร้อย อืม
ข่อยจะได้อันไข
เที่ยวจ้ำแต่จอ
คันแม่นว่ามันมีกระแจนั่นข่อยทัน
คือเที่ยวจ้ำแต่จอ
โอ้
เรานั่นข่อยทันโลดจักสิทันวางใด
สองของแท้
อืม
อืม
แต่แท้ของกิกะ
กับอีนายนี่นั่นข่อยจังว่าโอ้ยข่อยแล่นเมื่อบอกน้องข่อยก็บอก
ซื้อครับใหม่
ชุมไปนำกันแล้วย่านว่าเมื่อครอบเมื่อบอกเขานะบ่เขาว่าบ่เฮ็ด
เจ็ดเทศจันทร์นะจอ
มือคอยสั่น
อืม
อยากเข้าอยาก
เขาก็โทรบอกพนักงานอยู่พุ่นอยู่
นี่นี่เอาแม่น ข้าวข้อของเขาจะไป
จะแล้วแหละ
วิละพุ่น
ทางเลยจะพาเดี๋ยวไปหาก่อน
เออเออเราว่าแมลงก่อนเราว่า
โอ
อืม
้
แมลงแล้วค่อยชีอัน ถามมันเอ้ยน้องเขาเราว่า
โดย
ที่ดอก
โดย อยู่นำกันนี่ฮอดบ่ทิดตู้
ดกคันฮอดก็สิว่างนั้นแล้วมาแต่ก่อนหกมื้อเนาะ
เออ โดย ๆ
หกมื้อแล้วเมื่อบัดนี้เมื่อนอนพุ่นสองคืนเนี่ย
โดย
แล้วลงมาอีก
สองคืน
แล้วก็
มาสองคืนเนาะ
อันมานอนอีกสองคืนนี่เป็นแปด
อืม
โดย
มื้อ
เออ
มานี่
อือ ๆ ๆๆโดย
สิฮอดเพียงอีกสองทิศสามทิศแปดมื้อ
แปดมื้อเนาะ
เออแปดมื้อมานี่
แปดมื้อแล้วหนี
อืม
กลับเมือบัดนี้
บัดชีนั่นเพียงอีก
ทิศหนึ่งกับหนึ่งมือ
อื
อืม
ม
ไปอาลาด
โดยโดย
อืมบ่แม่นค่อยว่านั่นดอก
บ่อยู่จ้อย แบบว่าเฮาบ่ได้ร้ายบ่ได้ตีเพิ่นเนาะเพิ่นลักเมือแม่นบ่
เอา สิหายเพียง
เออ
อืมว่าแต่ว่าบ่ให้คนนอนนำหั้นแหล้วบ่
โดย
บ่ให้นอนนำเอ้า
ให้คนลิ้นนั่นแต่ว่า
ผัว
เออ
ว่าว่าค่อยนั่นลิ้นสังคมแฮงโพด
เมียเนาะ โอ
บ่
ค่อยอยู่นำบ่
อืม
้
ได้สิได้เว้าน่ะบ่เว้าแนวอื่นได้อืม
เทวดาของแม่
โดยโดย
เพิ่นบ่ฮู้บ่ซะก่อนเพิ่นสิมาอยู่นำนี่ก่อนหน้านี้นะ
โอ้ยก็มือตะบิดนั่นเท่าก็ตามหยังก็อย่านะบ่ได้อันนั้นนะบ่ได้
โอ้เพิ่นเว้าหั้น
บ่ได้ติได้ทานหยังนะ
เออๆ
อืม
อืม
ๆบัดมาอยู่นำแล้วเพิ่นว่า
เออเออบัดมาอยู่แล้วมันก็เป็นว่านี่นะ
ลืมคำเว้าเจ้าของไปจักเนาะ
อืมอืม
โดย
อืมสร้างว่าแท้บัดนี้
แต่ว่าข้อยก็สิโทรโทรโทรถามเมืองไงเนาะแต่ว่าให้ข้อยไปเว้า คือเจ้าแนะนำนี่ข้อยก็มันสิเป็นไปบ่ได้เนาะเพราะว่าผู้ไปห้องคอยอมือก็หมอบุญหลายเด้ให้บุญหลายพุ่นแหละไปไต่ไปนำเบิ่งเออถือตามฮีตตามคองตามระเบียบมันหั้นนะ
อืม
อันนี้นั้นคนอยู่ในหันแล้วพลังงานอันนี้
อืมอือ
อืม
ๆ ๆ
พลังงาน
พลังงานเราก็เป็นนั่น
โดย
ตำรวจผู้ใด
โอ
โด
้
ยๆเออเออ
พันโทผู้เราก็มันเล็กน้อยเด้ คอยลึงกันกับเรา
อืม
อืมชี้ดอกคอยแล
อ้าว เนาะมาบ่ได้หากันมามามื้อนี้เพิ่น
คอยโทรบอกเพิ่นแล้ว
ได้ข่าวแบบนี้ซ้ำบัดนี้
อืม
อืม
บ่แม่นนั่นไหนเราติดตามคอยนี่เราเราบอกคอยนี่พังเด้อนี่
มื้อใดมื้อใดเฮ็ดวัดแคนอยู่บ้านนะ
นี่
อืม
คือได้ยินว่ายังเฮ็ดฮีตอยู่บ้านเมียแล้วเลยสิเมื่อเฮ็ดมัดข้อต่อแขนสู่ขวัญเอาเมียใหม่พ่อใหญ่ก้อนบอกหน่อยเด้อมื้อใดบอกอันนั้นเฮ็ดนะบอกแน่สิช่วยมัดแขนนำนี่นะพอได้บุญได้คุณน้ำผู้เฒ่าผู้แก่แต่เมียสาวเนาะดีใจนำเด้อ
อืม
เพิ่นจะซอยเจ้าเนาะ
นี่ อืมเออ
เพิ่นสิ
อืม
เอาเมื่อนำบ่เมียนะเอาเมื่อนำบ่เฮ็ดฮีตเฮ็ดคองแล้วเมื่อละบ่ดีใจนำเด้อ
อืมแล้วก็อยู่ในเวลาหั่น
สิแหล้วเนาะ ลูกๆลูกหลานก็ดีอกดีใจนำ
อืม
อืม
มาแล้วมาแล้วพ่อใหญ่
สิได้ผูกคอต่อแขนให้
มาฮอดเมื่อคืนนี่สิบโมงกลางคืนฮอดวิละมาแต่แกงกอกพูโอ้ยบ่ได้ไปห่วมนำเขาก็อยู่เขาไปห่วมแล้วโอ้ยแถวนั้นก็ไปเขาก็เซลๆคอยแล้วคอย
เฮ็ดหยังนี่ เต็มบ่ ยังบ่ซื้อยังบ่ซื้ออยู่
เฮ็ดเวียกงานบ่ได้ปี
ชื่อแบบของปลอมนี่มันยังได้ของแท้คือเจ้านะมันเต็มไว้
ลานเมียเจ้ากับลานของอันอ้ายแก้วสิริพร
เห็นบ่นี่ของปลอมเขาพาซื้อนี่
อืม
ผู้ที่จ่อยสูงๆน่ะเจ้ารู้จักบ่
นี่แล้วนี่ของปลอมแล้วนี่มันไม่เด้ง
เราอยู่ในคณะบ้านนี่
ตะกี้ของแท้เขาเปิดแช่น้ำอยู่
คันเราอยู่หั่นนั่นค่อยก็ไปเอาเรามา
แช่น้ำกาเลย
และเขายังไม่ได้กินกาแฟแล้วนี่เพิ่นว่า
ร่วมได้มื้อนั้นได้
ฮะ
แต่เราบ่ได้อยู่มื้อนั้นน่ะเราอันไปอันกิน
ไม่ได้กินกาแฟแล้วบัดนี้เขาว่า
หมดเงินซื้อมันแล้วดิ
ดองหลานสาวเราอยู่แก้งกอกพุ่น
โอ
คันเราไปห่ว้มนั่นเรายังติข่อยอยู่เจ้าจังมันว่าคือว่าขดองแพงแท้แล้วเจ้าก็ยัง
อืม
อืม
เอาอยู่เนาะโอ้ยว่าข่อย
อืม
โดย ๆ ๆ
เขาบอกว่าข่อยจะให้มันแล้วหั่นแล้วว่ะหมู่มื้อกิน
กินไหม
แม่นๆ
นี่ก็ได้
มึงไง
โทรหาเมียก็ติดอยู่บ่ตู้
ที่ใด
กินผสม
หึ
ติดอยู่บ่โทรหาเมีย ตู้โทรหาเพิ่นหั้นนะ
ติด
เพิ่นรับอยู่บ่
ติด
เออ เพิ่นรับอยู่บ่
ฮับ
อื
หักข่อยบ่เว้านำนี่เว้ามันมันสิบ่เว้านำข่อยแหละข่อยยา
ม
โอ
บ่
แต่นี่เด้ชาวนุกนี่ไปเว้ากินนี่น่ะเมื่อแล้ว
้
เออ
เมื่อเมื่อฮอดบ้านแล้วมื้ออื่นนี่สิกลับมาเฮ็ดเวียกอยู่สวรรค์
โอ้
โอ
อืม
แล้วเว้านั่นมัน
้แต่เพิ่นน่ะบ่กลับมาหาตู้แล้วบ่
โอ้ยมันได้ไปชำนี้มันก็แล้วเลย
บ่ส่งบ่ไป
รุ่นละหลักเมือแล้วเนาะ
แหละยามัน เสียบ่หลักเมื่อแล้ว
หลับเมื่อสิบ่มาแล้วเนาะ
รุ่นหลักเมือนี่มัน
สิได้มาสั่งยา
โดย
แล้วบัด
ขอแต่ฮอดพุ่นแหละเขาถามรายละเอียดแล้วเขาก็สิเอาใหม่นะเดี๋ยวนี้
อืมๆๆ
บ่มีปัญหาดอก
โดยโดย
ปะแล้วเอาไหม
บัดนี้ค่าสินสอดเด้ซะตู้
เอาผู้ใหม่ได้บ่เป็นเอาผู้นี้ได้
เอาผู้ใหม่เลย
อื
เนาะ <chuckles>
ม
<laughs> บัดบัดเครื่องอันค่าสินสอดเราไปไปวางไปหยังเด้ตู้สิได้คืนอยู่บ่นี่
บ่เขาว่าแล้วแล้ว
บ่
เว้าก็บ่ได้
เว้าก็บ่ได้บ่
สมมุติว่าอันเงินตัวนี้มันนำหัวหมูเขาว่านะ
มีแสบมานี่มายาวๆก็แสบ
โอ
เงิน้แต่งเงินหยังยังบ่ทันได้
เอ
อืมๆ
พัดกันวันที่ห้าเดือนที่ออกมานี่แหละวันที่ห้านี่แหละให้ไปทอก
อ
อืม
เขาเบิด
ยังไม่ได้ทอก
อืม
เงินขดองนั่น
หัวซื้อยังไม่ได้ทอง
เป็นชัดนั่นเดือนช่อง
โดย
จังได้ไปกินนะกินดอกในเดือนช่องเว้ากันนั่น
อืม
อืม
แต่ว่าเงินนั่นไปทอกได้วันที่ห้านี่บ่ให้ความคันคันความมันกลายวันที่ห้าแล้วเขาไม่ช่องล้านกับหมู
โอ
พุ่นน่ะ
เขาเว้านั่น
้
ข้อยก็จื้อไม่ดอกข้อยก็โทรหาหลานคนนี้นำนำอยู่เดี๋ยวนี้นั่น
อื
โอ้
อยากให้เขาฝากมาให้เงินนี่หากถ้าฝากมาให้อีกบัดนี้นั่นข้อยไปใกล้ช้ำมันอีอีนายเมื่อเดี๋ยวนี้นะข้อยไปเอาอีนายใหม่
มอือ ๆ โดย
เอาผู้ใหม่เนาะ
สิ
เอา
เอาผู้
เอา
ผู้ใหม่
ใหม่โลด
ผู้ใหม่
เด้เนาะ
ถือกระแพงกับมันข้อยไปเอา
ปะเอาปะเอาเนาะ
ของผู้นี้นะข้อยเว้าแล้วแหละเห็นบ่มันเว้าว่ากินเหล้ากินเบียร์กินนี่นะ
อืม
เลยเลย
อืม
ผู้ชาวผู้นี้นะอยู่ที่โปนนี่
โดย
ให้มาโลดเนาะเพิ่นว่าเนาะมามาได้ก็เอามานั้น
ไปฮอดมือใดแล้วก็ไหว้คอกันแล้วก็มานำโลดผู้นี้ก็ดี
โอ
สบายคือกัน้
อืม
อืมบ่แม่นสิยากมื้อนั้น
ให้สบายอีก
บ่
วันนี้บ่
บัดนี้มีแต่บอกให้ละเอียดได้ตู้บัดนี้นะเรื่องอันแต่งผ้าขาวผ้าง่ายได้เหมือนเว้ากันคักๆได้บัดนี้
อืมเนาะเป็นจังได
เออมันก็
เออ
เพิ่น
สิเว้า
เว้าให้เบิดบัดนี้
อืม
อืม
บ่แล้วได้ไปนะเนาะ
เออเรื่อง
โอ
ซอย
เลี้ย้งปูเลี้ยงปลาในบ่อก็เว้าให้หมดเด้อเนาะกินยามใดยามใดก็สิได้
ย อืม คือคืนวานนี่อันนี้คืนนี่ยังว่าอันนั้นคืนวานนี่ค่อยว่าเว้าอยากลิ้นอยากกินเลยเนาะโอ้ย
อืม
ค่อยมาน
เอา
ค่อยมีลูกว่ะ
เอา
เอา
ค่อยถือผ้าแหละ
อืม
เอ้าเจ้าไปถือมื้อใดค่อยหาก็เอาบ่ทันฮอดสิบมื้อถือ
เอา
เออ
ผ้าแหละ
คือไวแต่ติ
เฮ็ดได้เจ้าจังฮู้จักเจ้าไปกวดแล้วบ่วะ
เออ
บ่ปากบัดนี้
อืม
เออ
มันบ่อยากให้ลิ้นน่ะนะ
เออ
เออๆ
พออ้างอ้างอ้างบ่คือเลยเนาะ
อ้างเลยเนาะ
เอาแล้วข่อยก็เริ่มบ่ปากแล้วยา
<laughs> มาอยู่นำกันพอเดือนที่ถือพาแล้วบ่
ยาซื่อๆเขาเว้าชื่อนี่แหละ
อืม
บัดคือกันกับบ่เชื่อถามเนาะอ้อยลิ้นคือสังคมแห่งกระเดียกกระดอข่อยอยู่
บ่
อืม
นำบ่ได้เพิ่นว่า
อืม
อันนี้บ่ได้ตีว่าข่อยฆ่าข่อยตีข่อยด่าข่อยปล่อยได้ว่าข่อยลิ้นแนวเดียวนี่
โอ
ปบตัวนี้
อืม้
ปบอันเดียวนี่เนาะ
ซื่อๆได้เมียกูนี่
บ่นอนเมียตลอด
ปบหมดเนาะ
เออข่อยเว้าชื่อนี่แหละ
อืม
ปุ๊บแล้วก็ปุ๊บเมื่อพุ่นกับมันก็สิเว้าคือเก่าบัดนี้โลหรือแล้วมันก็สิอันเก่าแหละ
โดย
ดอก
นี่จะผม
อืม
คำนี้บ่
มันเก่าเนาะ
อืม
อืม
เขาสิเว้าอันอามอมเพียงมันว่าบ่จักกลางเว้นกลางคืน
พุ่นน่ะ
เอา
มันเว้านะ
อืม มันก็แม่นแท้บ่ตู้ จักกลางวันกลางคืนนี่นะ
เอ้าอยากยามคนยังบอกว่าอยากยามแล้วก็คิด
<laughs> พุ่นน่ะ
เออ
อืมสิมีหยังอีก
ตั้งไม่อยู่แล้วเนาะพ่อใหญ่อย่า
ตำบิดนั่นมันมานั่นแต่ค่อยกลางเว้นมันค่อยนอนมันยังมากายมาเกาะข่อยได้
เอ
โอ้
อ๋อมันสิขึ้น
เอาก็สิเฮ็ดมันนั่น
อ
นั่นบ่เพิ่นสิหายบ่
เออ
อืม ๆ ๆ
เอ้ามาเกาะมากายผู้ชายเนาะมันก็ขึ้นแล้วก็หำแล้วข่อยสิ
ว้ายเนาะ
แนวมันบ่
ห่วงแล้ว เออ
อยู่สองคนซ้ำ
อืม
บัดแล้วมันไปเว้ากับข่อย
เว้าเว้า อ่าน
แต่จริงนะมันหันมาเกาะข่อย
อ้าว
อืม
เออเกาะจังซั่นจังซี่เนาะโย
โดย
เกาะข่อยมันก็มันก็ขึ้นแล้วผู้ชาย
โดย
นั่นเพียงอีกมันเฮ็ดแล้วมันมีความเว้าจังซี่แหละเห็นบ่
อ่า
ถ้าเจ้าเอาแล้วเพิ่นติ
ว่าจังซั่นสิ อืม
ถ้าเจ้าเอาเพิ่นให้ติ
ผู้หญิงนี่ก็แปลกเนาะพ่อใหญ่บ่เฮ็ดก็ผิดเฮ็ดก็ผิดเนาะ
เออ อันนั้นแหละ
เฮาก็งงว่ะ
อืม
เอาใจยากแมันบ่ของพวกนี้เนาะ
โอ้ยสิว่าอันนั้นเพียง
เอาใจยากในเรื่องนี้
อืม
คันเมียนอนอยู่ชวมผัวนอนอยู่เปิงก็ผิดอีกบ่
อันพ่อลามนั่นก็คือกันพ่อลามนั่นก็ว่าเอาหยังให้มันแล้วบ่ให้เอาคืน
อืม อือ ๆ ๆ
อันที่ว่าตอนนั้นได้ตอนก่อนได้นี่น่ะมาบ้านนี้แหละบ่ให้เอาคืนเออข้อยก็ว่าบ่เอาคืน
อือ ๆ
หักลักเอาบัดนี้น่ะ
เอ
เออ
ข้อยบ่ให้ไปลักเอา
อ อืม
เห็นบ่ลักก็ลักไปซะ
โดย
อีอันอยู่บ้านนั้นอันนี้ห้วยลาดนี่เบิดสามบาทโลดแต่มันเอาไป
ว้า
อยู่ในคอมันบาทหนึ่งเนาะลูกชาวมันบาทหนึ่งหลานมันบาทหนึ่ง
อืม
อืม
นำก็ได้แต่เงินอันนั้นแหละเงินชิชอดอันสิบล้านน่ะ
อืม
อันใช้คออันสามบาทอันเด้
บ่ได้เนาะ
มันจักจักล้านเจ้าวะ
อืม
มันเอาไปนะมันบ่ครึ่งช้ำกับข่อยเอาคืนนั่น
แม่นอยู่เนาะ
อันพ่อนะนะอันน้าบ่าวมันไอ้ตาหุ่งนั่นไปล่ะเจ้านั่นเฮ็ดกับลูกกับหลานข่อยก็เรียกรอบเพิ่นว่าเอาเฮ็ดไปยัง
อ้าว
อืม
อืม
เต็มไส้ล่ะ
โย เฮ็ดเรื่องลิ้นกินนี่ละเอาข่อยบ่แม่นเอาไปดมเอาไปลูบได้ว่ะข่อยว่าแล้วเจ้าน่ะเอามาดมบ่ให้เมียเจ้าน่ะข่อยว่า
โอ้ แนวเลยเนาะ เออ
พุ่นน่ะ
จังซี่โลดได้
อืม
เอ้าให้ข่อยบ่แม่นง่ายได้
โอ
ห้วย้ มาแล้วอันนั้นแล้วข่อยเจ้าเอาถูกว่ามันบาปมาลดได้ชามมือบ่สี่มืออีตาหุ่งตาย
อ้าว
อ้าว
บ้ามันบาปว่านั่นบ้านนั้นขนาดไหน
เออ
บาปนำทันได้เนาะ
อืม
โดย
ไปย้ายงัวนี่มาบ่ทันฮอดเฮือนตายอยู่กลางทางพุ่นก็หลาย
เอาแล้ว
อ้าว
เอออือ
บุญนะบุญยังนี่โอ้โหเป็นเช้า
ๆ
สั่งว่าเนาะ
อืม
แต่ได้กับบาปติดจรวดทุกมือเนาะ
บาป
อันนี้แหละ
มันไวได้
ไว้ได้บาปนำทันไว้
จังว่ามันว่ามันบ่ญาติให้มันเมื่อรถมันว่าข่อยบ่เอา
เออ อืม
ขับรถบ่
ผัวดอกมันว่าเจ้า
อ้าว
อืม
คัดเชิงแล้วข่อยบ่เอาผัวข่อยจะอยู่เท่าตาย
อีหยาว่ามาทางเดียวกันกับข้อยจะขับ
ให้
อืม
เรือเนาะ
มันเชิงโลดเชิงหีมันนั่น
อืม
มันมันฆ่าแล้วข่อยจังสิไปเอาหัวมันเบิ่ง
หันช้อนแล้วมันเต้นเลย
เออ
เพียงมันก็เรียกกระดอแท้อีอันนี้นั่น
กวนหยอดๆ อยู่
อืม
มันพ่ออยู่ดอกกับข่อยนั่น
พอดื่มโมกก็ต้องคืนมัน
เนาะ
คอยมาแล้วกำลัง
มันเฮ็ด
อืม
มาแล้วไม่เยี่ยมมัน
อืม
อืม
ก็ไม่
เอาโลด